สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีน้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน และเราภูมิใจนำเสนอสองสูตรใหม่ น้ำพริกคางกุ้ง น้ำพริกเห็ดต้มยำ ทานกับอะไรก็อร่อย อร่อยถูกปาก แซ่บซี้ด ถูกใจยิ่งกว่าเดิม ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ inbox เฟซบุ๊ก เนตร ธนัทพงศ์ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เน
เออ อ่า ตอนนี้อุ้มขายของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยค่ะกลับมา
โอเค
ห้องแล้วค่ะ
โอเค โอเค เมื่อกี้เห็นในห้อง stream สดเหมือนกัน บอกว่ากำลังจะกินข้าว เออ นะ ปกติขายของก็อ่าเลิกดึกๆอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
เออ นะ รู้สึกเสียงจะแหบแหบแห้งๆหน่อยนะ
เป็นปกติไปแล้วค่ะพี่
โอเคโอเค เออเออเอออ่ะสบายดีขอให้ขายของเฮงเฮงปังปังนะ
สาธุเลยค่ะ
โอเคโอเคอ่ะมาเข้าเรื่องกันฮะอุ้มฮะเตียงหลอนซ่อนวิญญาณเรื่องนี้เป็นยังไงน้องอุ้มเชิญเลยครับ
ค่ะเรื่องนี้ก็จะขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณเก้าปีที่แล้วนะคะ
อืม
ก็คือตอนนั้นนะคะอุ้มกับแฟนนะคะก็ยังอยู่ที่จันทบุรีอยู่ทีนี้ค่ะในช่วงตอนที่ยังอยู่ที่จันทบุรีอะค่ะก็ได้ข่าวมาจากทางบ้านของแฟนนะคะว่าเออหลานน่ะเขาหลานของแฟนนะคะก็ขอขอเรียกเป็นหลานไปเลยละกันหลานน่ะเขาได้ไปเที่ยวกับเพื่อนถ้าอุ้มจำไม่ผิดอะค่ะน่าจะเป็นงานดอกฝ้ายค่ะเขาก็ไปกับเพื่อนนะคะหลายคนคือไปรถกระบะกัน
อืม ครับ
แล้วทีนี้ในตอนขากลับอะค่ะก็คือส่วนตัวของหลานอะเขาก็ไปกับแฟนแล้วก็เพื่อนอีกหลายคนก็คือนั่งกันอยู่หลังกระบะแล้วทีนี้ในระหว่างทางที่กำลังจะกลับอะค่ะรถอะก็ประสบอุบัติเหตุ
อืม ครับ
ก็คือตัวหลานอะก็บาดเจ็บสาหัสส่วนตัวแฟนของหลานนะคะก็เสียชีวิตคาที่
อืม ครับ
แล้วทีเนี้ยพออยู่มาได้ไม่นานนะคะก็มีเหตุให้ต้องเดินทางไปที่ภูกระดึงคือกลับไปที่บ้านของแฟน
อืม
หนูกับแฟนก็เดินทางกลับไป
ครับ
แต่ทีนี้ก็คือส่วนตัวบ้านของแฟนนะคะก็มันไม่มีที่ให้นอน
อา
หนูกับแฟนแล้วก็ลูกอะค่ะตอนนั้นก็คลอดลูกได้ยังไม่ถึงปีก็คือต้องไปนอนที่บ้านของน้าแฟน
อา
แล้วก็คือในตอนนั้นนะคะก็น้าเขาก็ให้เลือกว่าจะนอนห้องพระไหมหรือว่าจะนอนห้องไหน
อืม
นี้หนูก็เลยแบบคุยกับแฟนนะคะว่าเออป๋าเดี๋ยวไปนอนห้องน้องบิ๊กก็ได้มั้งเพราะว่าห้องน้องบิ๊กก็ไม่มีคนนอน
อืม
ก็คือน้องบิ๊กก็คือหลานของแฟนล่ะค่ะ
เออ ห้องน้องบิ๊ก ก็คือห้อง
ก็คือ
ห้อง ห้องน้องที่ เอ่อ เสียชีวิต
ไม่ค่ะเป็นหลาน
อ๋อ เป็นหลานโอเคๆๆ
เป็นหลานของแฟน ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือตอนนั้นก็ขนของขนอะไรไปพาลูกพาอะไรไปนอน
อืม ๆ
ส่วนตัวแฟนนะคะเขาก็บอกว่าเออแม่มึงก็เอาลูกอะนอนอยู่ห้องนี้แหละเพราะว่าส่วนตัวของหลานอะน้องบิ๊กอะก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่
อืม ครับ
ในตอนนั้นทีนี้พวกหนูก็เลยเอาลูกอะเข้าไปนอนที่ห้องนั้นตัวแฟนก็บอกว่าเออแม่มึงเดี๋ยวจะออกไปกินเหล้ากับเพื่อนนะก็คือแบบขอออกไปกินเหล้ากับเพื่อนหน่อยเพราะว่านานๆจะกลับมาบ้านสักทีนึง
อืม ครับ
เพื่อนคิดถึงก็เลยจะออกไปสังสรรค์กันอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อืม
ที่นี่คือในคืนนั้นอะที่หนูอะเอาลูกนอนก็คือในช่วงกลางดึกอะค่ะในระหว่างที่กำลังนอนอะอยู่ดีๆอะค่ะที่ลูกหนูอะก็ร้อง
อืม
คือแบบเด็กร้องโดยไม่มีสาเหตุอะค่ะ
ครับ
ก็พยายามแบบเคาะท้องลูกก่อนนะว่าปวดท้องไหมอะไรไหม
อา
ก็คืออ่าลูกหนูไม่ได้ท้องอืดไม่ได้อะไรก็คืออยู่ดีๆก็ร้องหนูก็เลยโทรหาแฟนนะคะว่าเออป้าจะกลับมาตอนไหนลูกร้อง
อืม
แฟนหนูก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวก็กลับแล้วก็คือตอนนี้กำลังกำลังตั้งวงสังสรรค์กับเพื่อนอยู่บอกว่าเดี๋ยวก็กลับ
อืม ครับ
พอสักพักหนึ่งอะลูกหนูอะก็เงียบแล้วหนูก็เลยถ้าลูกเงียบแล้วหนูก็เอาลูกนอน
อืม
พอผ่านไปได้ไม่นานนะคะพี่ หนูได้ยินเสียง เป็นเสียงคนเดินนะคะ
เออ
ก็คือไอ้ลักษณะของหน้าห้องตรงนั้นอะ มันมีทางทางปูนของหน้าห้องแล้วก็ด้านล่างอะมันจะเป็นหินกรวด ซึ่งจะเป็นทางเดินไปห้องน้ำ
อืม
ก็คือตอนนั้นนะคือได้ยินเสียงคนเดินแหละ
ครับ
พอหนูไปชะโงกหน้าดูตรงหน้าต่าง ก็ไม่เห็นใคร
อืม ๆ
ในใจก็เลยคิดว่า เอออาจจะเป็นลูกค้าลูกค้าของบ้านน้าค่ะเพราะว่าบ้านน้าเขาเปิดเป็นร้านอาหาร
ครับ
ก็เลยคิดว่าเออลูกค้าเขาคงจะมากินข้าวแล้วก็น่าจะเดินไปเข้าห้องน้ำ
อืม
หนูก็เลยไม่ได้อะไรก็เลยอ่ะโอเคงั้นไปนอนต่อ พอสักพักหนึ่งอ่ะเอาอีกแหละ ลูกหนูก็คือ ร้องร้องแบบร้องไม่มีเหตุผลเหมือนเดิม
อืม เออ ร้องจ้าขึ้นมาเสียงั้นน่ะ เออ ๆ
ใช่ค่ะ หนูก็พยายามเอานมให้กินก็แล้วอะไรก็แล้วลูกหนูก็ยังไม่ร้องทีนี้หนูโทรหาแฟนหนูแล้วก็แบบเสียงแข็งเลยบอก จะกลับมาตอนนี้เลยไหมลูกร้องนะ
เออๆ
ถ้าไม่กลับมาก็คือจะไม่นอนแล้วนะ
เออ ๆ
จนแฟนหนูค่ะเขากลับมา พอเขากลับมาทีเนี้ยลูกหนูก็เงียบ หนูก็เลยแบบอ่ะโอเคงั้น พากันนอนต่อจนเช้า
ครับ
พอเช้าทีเนี้ย หนูก็อ่ะโอเค ออกไปอาบน้ำให้ลูกอะไรพาลูกไปกินข้าวกินอะไร แล้วก็เลย คุยกับแฟนนะคะว่า เมื่อคืนอะตอนที่ตาไม่อยู่อะคือแบบได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนเดินอะ เดินไปเดินมาอยู่แถวแถวบริเวณหน้าห้องอะ
อืม
เออแต่ก็แฟนก็พูดเหมือนกันกับที่หนูคิดนะคะว่าเอออาจจะเป็นลูกค้าหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า
อืม
หนูก็เลยไม่ได้สนใจอะไร ก็คือ ในตอนที่กลับไปบ้านที่ภูกระดึงอะค่ะแฟนหนูเขาไม่ค่อยอยู่เลย
ครับ อืม
หรือจะออกไปหาแต่เพื่อนอย่างเดียว แล้วมันมีช่วงบ่ายของวันนั้นนะคะ คือในระหว่างที่หนูกำลังเล่นกับลูกอยู่อะ
อืม
มันมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งที่ ลูกหนูเหมือนสะดุ้ง
ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาร้อง หนูก็ตกใจอะค่ะก็เลยแบบอุ้มลูกดูว่า เฮ้ยโดนตะขาบโดนตะขาบตัวเล็กๆกัดหรือเปล่าหรือโดนมดกัดหรืออะไรหรือเปล่าอยู่ดีๆก็ร้อง
อ้อ
ก็คือ มันก็ไม่ไม่มีรอยอะไรนะคะพี่ ลูกหนูคือปกติแต่ก็ร้อง
ครับ
หนูก็เลยโทรหาแฟนนะคะว่า ป๊าลูกร้องอีกแล้วนะ คือนั่งนั่งเล่นกันอยู่ดีๆเนี่ยแล้วลูกก็ร้อง
อืม
แฟนหนูก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ พาลูกอะออกไปข้างนอกแบบออกไปเดินเล่นข้างนอกไม่ก็พาไปพาไปบ้านอีกหลังนึงไปหาย่า
อืม
หนูก็เลยเออ พาลูกอะ เดินออกจากห้องนั้นก็คือเดินออกไปหาย่าเขาไปเล่นกับบ้านนู้นไปเล่นกับญาติคนอื่น
ครับ
จนลูกหนูปกติ พอไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคือปกติเลยลูกหนูเล่นหัวเราะคิกคักคิกคักสนุกสนาน
อ๋ออ๋อ
จนถึงช่วงเย็น ที่แบบอ่ะมันได้เวลาที่จะต้องกินข้าวแหละหนูก็โทรตามแฟนหนูว่าเออป๊ากลับมากินข้าวนะ น้าเขาทำกับข้าวอะไรให้เสร็จแล้ว ทีนี้แฟนหนูเขาก็กลับมากินข้าว พอกลับมากินข้าวเสร็จเขาก็ เปลี่ยนเวรเหมือนว่าเอาลูกไปอาบน้ำแต่งตัวแทนหนูก็คือมันให้หนูพักสักแป๊บหนึ่ง
อืม
ก็คือหนูก็เข้าไปพักแล้วก็ให้แฟนเลี้ยงลูกไป
ครับ
ก็คือ ช่วง เกือบเกือบเย็นตอนนั้นนะคะหนูก็ ง่วงก็ของีบนิดนึง
อืม
แต่ก็ ไม่ไม่ได้หลับแบบเต็มอะค่ะเหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นกึ่งหลับกึ่งตื่นเพราะแบบมันรู้สึกว่า
ครับ
ถ้าหลับไปเลยแล้วแบบมันรู้สึกไม่โอเคในการนอน ก็เลยแบบ ตื่นมาพักนึงแล้วก็เลยแบบ แฟนบอกว่าเอาลูกเข้าไปนอนหน่อยก็คือจะให้นอนกับลูก
อืม
หนูก็เลยไปเอาลูกมานอนก็คือช่วงนั้นมันก็ใกล้ๆมืดแล้ว ก็เลยไปเอาลูกอะค่ะเข้าไปนอนแล้วทีนี้แฟนก็บอกว่า เดี๋ยวขอออกไปหาเพื่อนนะก็นอนกับลูกไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเอง
ครับ
เพราะว่ากินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วหนูก็เออโอเค ตอนนั้นก็คือเอาลูกนอนแล้วก็ด้วยความที่ง่วงอะค่ะก็เลยหลับไปพร้อมกับลูกเลย จนทีนี้มารู้สึก รู้สึกตัวอีกที มันมืดแล้วอะค่ะพี่
อืม
ประมาณสักทุ่มกว่าๆหรือสองทุ่มได้อะค่ะ รู้สึกตัวตื่นเพราะได้ยินเสียงคนเดิน
อืม
เสียงแบบ จอกแจ๊กจอกแจ๊กเสียงคนเดินแบบเหมือนเดินเหยียบหินกรวดอะค่ะคลืดคลาดคลืดคลาดคลืดคลาดไป
อืม
ก็เลย ไป ชะโงกดูอีตรงม่านหน้าต่าง ทีนี้อีตอนหันไปดูอะค่ะ หนูก็เห็นเหมือนคนเดินผ่านไปตรงหลังบ้านนะคะ
อืม
เห็นหลังไวๆก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็เลยคิดว่า
ครับ
เออ ลูกค้าน่าจะเดินไปเข้าห้องน้ำ
อืม
เพราะว่าลูกค้าเขาจะ มาตลอด ก็เลยเออ หนูก็เลยไปเข้าห้องน้ำบ้าง ทีนี้พอเข้าห้องน้ำเสร็จหนูก็เดินกลับมา เพื่อที่จะมานอนต่อ ก็เลยเผลอหลับไปอะค่ะ แล้วมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคือตอนนั้นอะลูกหนูร้อง
อืม
ตื่นพอลูกร้อง ทีนี้ร้องเหมือนเดิมเลยครับพี่ ร้องแหกปากร้องจ๋าคือแบบมันไม่มีไม่มีสาเหตุไม่มีเหตุผลที่จะร้อง
อืม
หนูก็เลยโทรหาแฟนนะคะเฮ้ยป๊า สองวันติดแล้วเนี่ยเวลาช่วงเวลาประมาณนี้คือลูกร้องนะ
อืม
แฟนหนูก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องคิดมากไม่มีอะไรหรอก น่าจะแบบปวดท้องท้องอืดอะไรหรือเปล่าหิวนมไหมอะไรไหม หนูก็เลย เออไม่ได้สนใจแหละช่วงเวลานั้นถ้าแบบแฟนอยากจะกินเหล้าก็คือแบบกินไปเลย ทีเนี้ยค่ะในช่วงจังหวะที่ลูกหนูกำลังร้องอยู่อะ อยู่ดีๆอะค่ะพี่มันมีเสียงหมาค่ะหอน
อืม
คือหมาที่อยู่บริเวณนั้นคือประสานเสียงหอนคือแบบ คือแบบ เสียงร้องระงมมาก หนูก็เลยโทรหาแฟนหนูว่าเฮ้ยหมานี่หมาหอนอีกแล้ว ทำไมหมาหอนแบบ หอนอยู่พักหนึ่งอะค่ะ แล้วเสียงหมาก็เงียบไป พร้อมกับลูกหนูลูกหนูก็เงียบ หนูก็เลยอ่าโอเคถ้า มันไม่มีอะไรทีเนี้ย ก็เลย เตรียมตัวที่จะเอาลูกนอน แต่ในจังหวะที่หนูกำลังจะล้มตัวลงนอนอะค่ะ
อืม
หนูก็ไปเห็นเงาอะเป็นเงาคนนะคะ
ครับ
ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง
เออ
ในลักษณะเหมือนแบบเหมือนยืนมองอะค่ะ
ครับ
ทีนี้หนูก็เลย เหมือนเอ่ยปากเรียกอะค่ะ แบบ น้องบีทนั่นน้องบีทใช่ไหม น้องบีทมายืนดูเหรอ ทีนี้มันก็ไม่มีเสียงขานกลับมานะคะพี่
อืม อืม
หนูก็เรียกอยู่งั้นสักพักน้องบีทน้องบีทใช่ไหม ทำไมอยากเข้ามาดูน้องทำไมไม่ไม่เคาะประตูเรียกดีๆทีนี้อะค่ะ
อืม
ไอ้เงาดำๆที่หนูเห็นอยู่ตรงหน้าต่างอะค่ะ ก็เดิน ม้วน หายไปทางหลังบ้าน
อืม
ตอนนั้นในใจหนูคิดแล้วว่า เอ้ยไอ้น้องบีทมันคงมาแกล้งว่ะ
ครับ
พอหลังจากเงาเดินหายไปในหลังบ้าน ไม่ถึงห้านาทีอะค่ะพี่ ลูกหนูแหกปากร้องจ้า
เออเออ
คือแบบ ร้องขึ้นมาอีก ด้วยความที่สัญชาตญาณแม่ ก็วิ่งไปเปิดไฟ กลัวลูกเราโดนตะขาบโดนอะไรกัด แต่ไม่มีอะไรเลยค่ะพี่ไม่มีมดไม่มียุงไม่มีอะไรมากัดเลย ลูกหนูแหกปากร้องอยู่อย่างนั้นน่ะ เป็นเวลาพอสมควรเลยอะค่ะจนหนูแบบเฮ้ยแม่งไม่ไหวแล้วอะ เลยต้องโทรโทรตามแฟนนะคะบอกป๊ากลับมาตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคือไม่ให้กินแล้วนะเหล้าอะ จนแฟนหนูเขาก็ถามว่าเป็นอะไร ก็คือในช่วงตอนนั้นน่ะลูกหนูก็ยังร้องแหกปากร้องไห้ใส่สายไม่หยุดเลยแฟนหนูเขาก็ได้ยินแฟนหนูก็เลยถามว่า ลูกก็เป็นอะไรทำไมร้องไม่หยุดเลย หนูก็เลยบอกว่า หนูไม่รู้หนูไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่อะไร แล้วแฟนเขาก็ถามมาค่ะว่า ได้จุดธูปไหมได้จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางไหม หนูอ่ะก็เลยบอกว่าจุดแล้ว ป้าหนูจุดแล้วหนูจุดตั้งแต่วันแรกที่เข้ามานอน ทีนี้พอเวลาผ่านไปไม่นานนะคะแฟนหนูเขาก็ขี่รถบึ่งกลับมาเลย พอทีเนี้ย ไอ้ตอนที่แฟนหนูเขาขับรถกลับมาถึง ลูกหนูอะไม่หยุดร้องหนูก็พยายาม อุ้มโอก็แล้วอุ้มอะไรก็แล้วแล้วคือในตอนนั้นอะก็คือต้องเปิดประตูออกไปก็คือเหมือนปล่อยให้ลมมันพัดเข้ามา ก็คือลูกหนูอะร้องไม่หยุดเลย จนผ่านไปเกือบเกือบชั่วโมงได้อะค่ะ ทีนี้อะน้าค่ะน้าของแฟนอะ เขาก็เดินมา แล้วเขาก็ถามว่า สูเป็นหยังกันลูกสูคือไห้ ก็ประมาณว่าแบบ เป็นอะไรกันทำไมลูกร้องเนี่ยคือแบบ เขานอนฟังอยู่ในห้องอะ
อืม ๆ
มาสักพักนึงแล้ว
ครับ
ก็คือ ยังได้ยินเสียงลูกหนูร้องไม่หยุดเขาก็ถามว่าเออไอเบลมันเป็นอะไรทำไมมันร้องจังเลย หนูอ่ะก็เลยบอกกับเขาไปว่าหนูไม่รู้เหมือนกัน นะคือ สองวันสองวันมาเนี่ยที่มานอนอยู่เนี่ยคือ เดี๋ยวไอ้เบลก็ร้องเดี๋ยวไอ้เบลก็ร้องทั้งนั่งที่นมก็กินอิ่มท้องก็ไม่ได้อืดไม่ได้อะไรเลย
อืม อืม
จนทีนี้ลูกหนูก็ก็ยังร้องไม่หยุดร้องไม่หยุด แล้วทีนี้อะค่ะน้าเขาก็เลยเอ่ยปากขึ้น เขาก็ถามว่า น้องยุ้ยใช่ไหม
ครับ
น้องยุ้ยมาใช่ไหม
อืม
แม่แม่ขอให้น้อง ขอให้น้องเบลให้น้ากับน้าอุ้มเขานอนหน่อย
อืม
บ้านนู้นเขาไม่มีที่นอนขอให้เขานอนหน่อย
ครับ อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งอะค่ะ น้าเขาก็เดินเข้าไปที่ห้องข้างๆซึ่งมันเป็นห้องพัก
อืม
เขาก็เดินเข้าไปแล้วเขาก็ไปเอาสายสิญจน์นะคะมา สามเส้น
ครับ
แล้วเขาก็เอามาผูกแขนให้ลูกหนูผูกแขนให้หนูผูกแขนให้แฟนหนู
อืม
ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังผูกอะค่ะเขาก็พูดย้ำๆคำเดิมๆอะค่ะว่า เออ ให้น้องนอนหน่อยให้พวกน้าเขานอนหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับแล้ว
อืม ๆ
เขามาเขาไม่ได้เอาอะไรไป พอหลังจากที่เขาผูกเสร็จอะค่ะ พักเดียวเอง ลูกหนูเงียบ
อืม
ลูกหนูหยุดร้อง
ครับ
เข้าสู่เหตุการณ์ปกติ
อืม
แล้วอยู่ดีๆลูกหนูก็แบบ หัวเราะเหมือนสนุกอะค่ะ
อืม
ทั้งๆที่ยังมีคราบน้ำตาติดหน้าอยู่เลย
ครับ
ทีนี้หนูก็เลยบอกกับแฟนบอกว่าป๊า งั้นเราไม่นอนห้องนี้แหละ เดี๋ยวเราย้ายไปนอนห้องพระก็ได้แล้ว เออพรุ่งนี้ก็ต้องกลับกันแล้ว
อืม
ทีนี้หนูก็เลยพากันนะคะ เข้าไปนอนอยู่ที่ห้องพระ
อืม
จนถึงตอนเช้าอะค่ะ หนูก็เลยคุยกับแฟนนะคะบอกว่าเราไปทำบุญกันไหมป๊าไปไปทำบุญให้น้องก่อน เออ ทีนี้หนูก็เลยพากันนะคะ ไป ทำบุญถวายสังฆทานก็คืออุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้กับหลานสะใภ้คนนี้
ครับ
ก็คือ เรื่องมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะคะมันจะเป็นเรื่องไม่ยาวแต่คือไอ้ประเด็นที่
อืม ๆ ครับ
น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสงสัยว่าทำไมลูกหนูถึงร้อง
อืม
อะไรทำนองเนี้ยค่ะ ก็คือไอ้เตียงเตียงที่หนูไปนอนน่ะ
เออ
มันเป็นเตียงที่ หลาน ของแฟนนะคะแล้วก็หลานสะใภ้อ่ะเขานอน
อ๋อ
แล้วทีนี้ไอ้บนเตียงนั้นน่ะ มันก็มีของของหลานสะใภ้อะค่ะเขาอยู่บนเตียง
ครับ
แล้วลูกหนูอ่ะ ก็เด็กเด็กในวัยนั้นนะคะ
อืม
ก็หยิบจับนู่นนี่นั่นเล่น
ครับ
ค่ะก็คือในความคิดของหนูคิดว่า เฮ้ย เขาห่วงห้องห่วงของเขาหรือเปล่า
อืมเขาหวงเตียงอืม
ใช่ใช่ค่ะแล้วคือโดยส่วนตัว คือหนูกับหลานสะใภ้คนเนี้ยคือเราไม่เคยเจอหน้ากันเลย
ครับ
เพราะว่าหนูอยู่จันทร์ตลอดแล้วก็ เขาอะก็อยู่ที่ภูกระดึงคือเราไม่เคยเจอกัน ก็เลยทำให้เขาอะคิดว่าเออ คงจะเป็นคนแปลกหน้ามานอนเพราะว่าเขาไม่เคยเจอ
ครับ
เขาก็เลยแบบ มากวนมาหยอกอะไรทำนองนี้ค่ะพี่
อื มๆๆ ครับ
เรื่องมันจะมีประมาณนี้เลยค่ะ
เออ แหมด้วยความเป็นเด็กเนาะแล้วก็เด็กเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าอ่าเป็นเด็กที่บริสุทธิ์อ่ายังไม่ทำบาปทำกรรมแล้วมักจะเห็นอะไรมากกว่าผู้ใหญ่ถูกไหม เออ
ใช่ค่ะใช่
คือเด็กเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยจะร้องจากออกมาเนี่ยมันต้องมีสาเหตุไม่มดกัดหรือไม่ก็ฉี่ไม่ไม่ก็เอออืดท้องอะไรก็ว่ากันไปแต่ด้วยตัวตัวเป็นเด็กเนี่ยคือมันไม่มีสาเหตุแล้วมันเป็นอยู่สองวัน แล้วมันเป็นเฉพาะที่เตียงนี้สุดไหม เออจนสุดท้ายอ่าทางแม่เขาน่ะก็มามาบอกกล่าวว่าขอให้หลานได้นอนเธอะอะไรเงี้ยอย่าอย่าหวงเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็สุดท้ายก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เออ แม่แต่ที่สำคัญก็คืออ่าอีกท่านหนึ่งฮะที่ประสบอุบัติเหตุคือชีวิตรอดใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่อาการสาหัส
อืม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 
ก็คือนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกือบปีอะค่ะ
โอ้โห ครับเออแต่แฟนเขาเสียชีวิต
ในในแบบ ใช่ค่ะก็คือในในตอนที่รู้อะค่ะที่แม่เขาไปเห็นสภาพอะ
อืม
เขาก็คิดนะคะว่ายังไงลูกเขาก็ไม่รอดเพราะว่า ในส่วนของ ของใบหน้าค่ะคือกะโหลกหน้าผากคือแตก
อืม อืม
ละเอียดเลย
ครับอืมอืมอืม อ่ะน่าจะเป็นจิตสุดท้ายของเขาแหละเขาก็คิดว่าคงเขาคงอยากจะกลับบ้านมานอนน่ะแต่อยู่ดีๆก็มีใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักกันเลยมานอนบนเตียงของเขาถูกไหม เออเขาก็คงจะแบบ
ใช่ค่ะใช่
มามาบอกมาเตือนว่าเอออย่าไปนอนนะนี่มันห้องเขานะอะไรเงี้ย จนสุดท้ายแล้วมันก็อย่างว่าแหละฮะการที่สูญเสียไปแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันก็คงคงไม่ได้เนาะ เออเออเออ
ใช่เลยค่ะ
อ่ะโอเคฮะเอ่อก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันสำหรับน้องอุ้มนะโอเค อ่ะก่อนจะวางสายกันไปฝากร้านหน่อยทำอยู่ที่ไหนขายของอะไรอยู่ที่ไหนบอกได้เลยน้องอุ้ม
ได้เลยค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นหนูก็ต้องขอ กราบประทานอภัยนะคะถ้าเล่าผิดพลาดประการใดไปก็ขอโทษด้วยนะคะแล้วก็
อืม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามาฟังเรื่องสยองสามวิของหนู
ครับ เออครับ เออเออไม่เป็นไรเออ
ค่ะก็ หนูตอนนี้หนูก็เปิดร้านนะคะก็ ขายข้าวปลาแกะกับอาหารตามสั่งค่ะอยู่ที่ อ่าเยื้องๆที่คอนโด อัสสัมศรีราชาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือแล้วก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะคะเป็นการสะสมแต้ม
อืม
ซื้อครบสิบสองแต้มจะแถมข้าวฟรีหนึ่งกล่อง
อืมอืมครับ
ค่ะ ก็คือ
สิบสองสิบสองแต้มก็คือแต้มหนึ่งมันต้องซื้ออะไรมั่งอะไรยังไงฮะน้อง
ก็คือถ้าสั่งซื้อข้าวปลาแกะหรือว่าอาหารตามสั่งที่ อ่าราคาห้าสิบห้าบาทขึ้นไปอะค่ะก็จะได้รับหนึ่งแต้ม
อืม อืมอืม ครับอืม
ใช่ค่ะถ้าอย่างสมมติว่า คุณลูกค้าซื้อข้าวปลาแกะสองกล่อง คุณลูกค้าก็จะได้รับสองแต้ม
อืม
เลยค่ะก็สะสมได้จนถึงสิ้นปี
โอเค เออ เออมีชื่อร้านไหมร้านเราเนี่ย
มีค่ะชื่อร้านครัวออมตัง
เออ อ่าครัวออมตังอยู่เยื้องๆกับอ่าอัสสัมชัญศรีราชาถูกไหม
ค่ะจะอยู่เยื้องกันกับ G คอนโดเฟสสองอะค่ะ
เออ เออเอออ่ะใครที่สนใจนะอ่ามีเดี๋ยวนี้มันมีแก๊ปมีอ่าอะไรและไลมงไลแมนก็สั่งได้นะที่ร้านออมตังอ่าฮะอ่าแม่ค้าคนสวยด้วยนะอย่าไปจีบแม่ค้านะบอกไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
<laughs>
โอเคโอเคขอบคุณมากน้องอุ้มเดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่ากันใหม่นะ
ได้ค่ะขอบคุณพี่เน่ด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาเล่าขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณ ได้ฮะได้ฮะฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ